สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีนะครับ ครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีแก้ปัญหานะครับผมที่ว่านะครับเน็ตของมือถือของเราอืดนะครับแล้วก็ทำให้เครื่องช้าด้วยครับผมปัญหาเนี้ยครับมันอาจจะเกิดจากการอัปเดตแอปพลิเคชันแบบอัตโนมัตินะครับผมได้ลอง test แล้วลองแก้ปัญหามานะครับแล้วปัญหานี้ นะครับเป็นปัญหาหลักจริงๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ นะครับผมมีแอปพลิเคชันในเครื่องเยอะจนเกินไปนะครับแล้วมันเกิดการอัปเดตอัตโนมัตินะครับวิธีแก้ปัญหานะครับที่ว่าเน็ตช้านะครับเครื่องอืดนะครับก่อนอื่นให้คุณผู้ชมไปที่ Play Store ครับ แล้วก็ไปที่มุมบนขวามือครับเป็นรูปโปรไฟล์นะครับผมคลิกเข้าไปเลย แล้วก็มาที่การตั้งค่าครับผม แล้วก็มาที่การตั้งค่าเครือข่ายครับ แล้วก็มาที่อัปเดตแอปอัตโนมัตินะครับตรงนี้ อันนี้แหละครับคือ สิ่งสำคัญเลยครับที่เกิดปัญหานะครับก็คือนะครับก็ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับมันจะมีผ่านเครือข่ายใดก็ได้นะครับกับผ่านทาง Wi-Fi เท่านั้นแล้วก็อย่าอัปเดตแอปอัตโนมัติ นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับอย่าติ๊กอันแรกนะครับผมถ้าติ๊กอันแรกนะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่ใช้เน็ตซิมอยู่นะครับซิมการ์ดนะครับ ซิมมือถือที่เติมเงินแล้วใช้เป็นรายเดือนตรงนี้นะครับจะทำให้การใช้เน็ตกินทรัพยากรอย่างมากเลยนะครับ ผมแนะนำนะครับให้มาติ๊กผ่านทาง Wi-Fi เท่านั้นหรืออย่าอัปเดตอัตโนมัตินะครับผมแนะนำให้ทำ2อันนี้เท่านั้นนะครับห้ามติ๊กตรงที่ผ่านเครือข่ายใดก็ได้นะครับไม่ดีครับอันนี้ทำให้ เน็ตของเราอืดแถมนะครับในการอัปเดตแอปพลิเคชันเขาสามารถอัปเดตได้ตลอด 24 ชั่วโมงถูกไหมครับแล้วบางครั้งเราใช้งานอยู่เขาก็กำลังอัปเดตอัตโนมัติโดยใช้อินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi นะครับมันก็สามารถ อัปเดตเลยอัตโนมัติเลยทำให้เน็ตของเราอืดเวลาใช้งานบางช่วงเวลาแล้วก็ทำให้ใช้ทรัพยากรมือถือมากจนเกินไปนะครับผมแนะนำให้ติ๊กตรงนี้นะครับ หรือมาปิดอย่าอัปเดตอัตโนมัติเลยก็ดีครับผมแล้วก็กดสิ้น เสร็จสิ้นเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับ คุณผู้ชมก็เล่นได้ปกตินะครับแล้วถ้าคุณผู้ชมต้องการจะอัปเดต แอปนะครับผมก็เหมือนเดิมครับเข้ามาที่หน้า Play Store แบบนี้นะครับแล้วก็ไปที่มุมบนขวามือ แล้วก็ไปที่จัดการแอปและอุปกรณ์ แล้วก็ไปที่การอัปเดตแอป ตรงนี้นะครับเขาจะมีแอปต่างๆนะครับที่เราดาวน์โหลดมาก็สามารถกดอัปเดตได้เลยนะครับแบบนี้เลยครับ เนี่ยวิ่งเข้ามานะครับผม เนี่ยครับนี่คือวิธีการนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับสำหรับแก้ปัญหาที่มือถือของเรานะครับเน็ตอืด เครื่องช้านะครับเครื่องอืดนะครับลองเอาวิธีนี้ไปดูได้นะครับใช้งานได้เลยนะครับผม โอเคนะครับส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับเกิดปัญหาหรือมีอะไรที่แก้ปัญหาอยู่แล้วแก้ไม่ได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับแล้วก็หรือคุณผู้ชมท่านไหนอยากให้ผมสอนอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมก็ส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับก็มาบอกเทคนิคง่ายๆกันนะครับผมที่มาแก้ปัญหานะครับที่อาจจะเกิดนะครับบางช่วงเวลาที่เน็ตเราอืดนะครับก็อาจจะเกิดจากจุดที่ผมบอกนะครับผมโอเคครับผมก็ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับเข้ามาชมแล้วคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับส่วนคลิปหน้านะครับ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเร็วทางด้านไอทีจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ส่วนคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ